วันนี้ชวนมาคุยเกี่ยวกับการ์ดยูกิโอที่มีขวานอยู่ในชื่อการ์ด จะเป็นตัวขวานก็ได้ จะเป็นผู้ใช้ขวานก็ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมก็มาด้วย keyword ของคำว่า Axe หรือคำว่าขวานนั่นเอง ซึ่งขวานก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่น่าสนใจดีนะครับที่ว่าเอาหยิบไว้แล้วก็เอาไปใช้สู้กับศัตรูได้อะไรแบบนี้เนาะซึ่งในอนิเมะนะครับก็พอเห็นบ้างนะว่าแบบอย่างมีโจโนจิอย่างเงี้ยใช้ Axe Raider ในการที่จะต่อสู้พลังโจมตี 1,700 ใช้ขวานในการฟาดตุ้มใส่ศัตรูนะครับผมถ้ามองในมุมแอนิเมชันมันก็เท่อย่างนั้นแหละครับแล้วทีนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายขวานนะครับที่ผมไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่าจำนวนมันมากพอที่จะทำคลิปคลิปหนึ่งได้ ซึ่งก็กติกาเดิมเอาเป็นขวานที่มีเอฟเฟกต์ว่าสามารถเอาไปใช้ได้ทั่วๆไปนะครับเผื่อใครสนใจแบบอาวุธแนวขวานอย่างนี้เนาะจะได้หยิบยกไปใช้กันได้ตามสะดวกอีกทีหนึ่งครับซึ่งแน่นอนว่าพอพูดถึงขวานอะไรบ้างนะครับก็ไม่ได้พูดถึงตัวขวานอย่างเดียวเนาะจะมีมอนสเตอร์ผู้ที่ใช้ขวานตามที่ขึ้นให้ดูในปกคลิปนี่แหละว่ามันก็มีมอนสเตอร์บางตัวที่ถือขวานเอาไว้แล้วก็เอาขวานไปใช้ต่อสู้ได้บางตัวเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาบางตัวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ก็แตกต่างกันออกไปตามนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีขวานอะไรบ้างที่อยู่ในคลิปนี้นะครับผมมาเริ่มที่มอนสเตอร์ตัวแรกตัวนี้เลยครับผมมอนสเตอร์ตัวนี้มีชื่อว่าซาลี่ปีกเงินผู้ใช้ขวานครับผมซาลี่ปีกเงินผู้ใช้ขวานเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล3พลังโจมตี500ป้องกัน100การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่1อย่างนะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่1เลยก็คือเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field 1ตัวหลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field นะครับไปเป็นเครื่องสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นที่เราเลือกโดยที่พอสวมใส่แล้วปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้น100นะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะโดยที่ว่าเอฟเฟกต์การเพิ่มพลังโจมตีมันก็เพิ่ม100กันซื่อๆนะครับไม่ได้แบบเน้นเพิ่มพลังโจมตีจ๋าๆจากการ์ดใบนี้ก็อาจจะเอาไปเล่นกับพวกมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ว่าถ้ามันติดการ์ดสวมใส่แล้วจะมีเอฟเฟกต์นู้นเอฟเฟกต์นี้เพิ่มมาก็ทรงนั้นน่าจะเหมาะกว่านั่นเองครับและการ์ดใบต่อมา Axe Dragonewt ครับผม Axe Dragonewt เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล4พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,200 ครับ status ในตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นมังกรที่ถือขวานแหมตามใน artwork เลยนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็สั้นๆเรียบๆง่ายๆนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันโจมตีเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจบ damage step ปุ๊บมันจะถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกันนะและการ์ดใบต่อมา Axe Raider ครับผม Axe Raider เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 1,150 เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาก็จะมี text card เขียนว่ามันเป็นนักรบที่ถือขวานประจำตัวของมันไว้ มันสามารถใช้แค่มือเดียวของมันตวัดขวานโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งจะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยการโจมตีรูปแบบนี้ของ Axe Raider ครับ และมอนสเตอร์ตัวต่อมา Tiger Axe ครับผม Tiger Axe เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตี 1,300 ป้องกัน 1,100 การ์ดใบนี้ก็เช่นเคยนะครับผมเป็นการ์ดเหลืองมอนสเตอร์ธรรมดาก็มี text card เขียนว่ามันเป็นนักรบสัตว์ที่มีการถือขวานไว้ที่ตัวของมัน สามารถที่จะโจมตีได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงครับผมซึ่งก็เป็นแนวอวยพลังนั่นแหละครับด้วยการที่ว่าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอย่างน้อยๆไอ้ตัวนี้พลังโจมตีก็พัน up นะถือว่าพลังโจมตีสูงอยู่ครับแล้วมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมมอนสเตอร์นี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคือ Giant Axe Mummy ครับผม Giant Axe Mummy เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่า Undead Level 5 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 2,000 ครับซึ่งคิดว่าถ้าเผลอแบบไปหาแค่ชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับการ์ดใบนี้จะไม่ติดมานะเพราะว่าชื่อการ์ดญี่ปุ่นของมันนะครับ Giant Mummy เฉยๆครับผมแต่ว่าถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือมีคำว่า X เข้ามาตรงกลางชื่อนะครับเป็น Giant Axe Mummy อย่างที่ว่าไปซึ่งพอเห็นชื่อเป็นทรงนี้ปุ๊บเว้ยเฮ้ยมันถืออาวุธที่ดูแล้วน่าจะเป็นขวานด้วยโดยที่มอนสเตอร์ตัวนี้มันก็มีเอฟเฟกต์ของมันอยู่นะคือ turn ละครั้งนะครับตัวของมันเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันได้แล้วทีนี้ถ้ามีมอนสเตอร์โจมตีไอตัวนี้เข้ามาในสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันแล้วพลังโจมตีน้อยกว่าพลังป้องกันของการ์ดใบนี้มอนสเตอร์ที่โจมตีเข้ามาก็จะถูกทำลายทันทีครับและการ์ดใบต่อมาขึ้นการ์ดเวทมนต์กันอย่างรวดเร็วนะครับผมขวานคนโง่ครับซึ่งชื่อการ์ดดูแบบว่ามีความเสียดสีอยู่นะครับผมและด้วยการที่มันเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่นะครับผมพอสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ปุ๊บพลังโจมตีมอนสเตอร์ที่สวมใส่ก็จะเพิ่มขึ้น 1,000 แล้วก็เอฟเฟกต์จะถูกทำให้ไร้ผลไปครับก็ดูมีความกลายเป็นโง่สมชื่อไหมเพราะว่าเอฟเฟกต์หายนะครับใช้ความสามารถไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้และเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับผมจะทำงานตอน Standby Phase ของเราคือผู้เล่นที่ควบคุมมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะต้องได้รับความเสียหายไป 500 นะครับซึ่งอันนี้มองในมุมที่ว่าเราไม่ต้องสวมใส่ให้ตัวเราเองก็ได้นะไปสวมใส่ให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับความเสี่ยงมีแค่ว่าทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 ใช่ไหมมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเก่งขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่ร้ายๆหน่อยและเอฟเฟกต์มันถูกทำให้ไร้ผลไปอย่างเงี้ยอาจจะคุ้มก็ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วทุกๆ Standby Phase ก็ยังได้รับความเสียหายไป 500 อย่างเงี้ยก็พิจารณาการใช้งานดูอีกทีหนึ่งได้นะครับและการ์ดใบต่อมาขวานเหล็กแห่งโชคลาภครับขวานเหล็กแห่งโชคลาภเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่การ์ดเวทมนต์สวมใส่ใบนี้นะครับผมเมื่อสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์แล้วมอนสเตอร์ที่สวมใส่พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 500 แล้วทีนี้เนี่ยการ์ดใบนี้ที่มันหงายหน้าอยู่บน field ถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ต้องส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบครับและการ์ดใบต่อมาขวานแรงดึงดูดกราวครับผมขวานแรงดึงดูดกราวเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ซึ่งบาง keyword ที่ผมทำมันจะมีทรงนี้ครับผมที่ว่าไออาวุธเนี่ยมันเป็นอาวุธของพวกมอนสเตอร์ติดชื่อ Guardian นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเอฟเฟกต์ของมันก็ไม่ได้มีการพูดถึงตัวมอนสเตอร์ Guardian ด้วยซ้ำหรือกระทั่งไม่ได้พูดถึงตัวเจ้าของที่จริงเจ้าของอาวุธของการ์ดใบนี้มันคือ Guardian Ground นะครับแต่ว่ามาดูเอฟเฟกต์กันก่อนครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้เนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 500 และตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับของมอนสเตอร์ที่หงายหน้าได้ครับซึ่งเอฟเฟกต์มันดูเอาไปใช้ได้โคตรกว้างเลยครับผมไม่จำกัดเผ่าไม่จำกัดธาตุเลยสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ซื่อๆของเราก็ได้ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้แบบนี้ครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือขวาน Demon ครับขวาน Demon เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่การ์ดเวทมนต์สวมใส่ใบนี้นะครับเมื่อสวมเสร็จแล้ว พลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้น 1,000 point แล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ เราสามารถ release มอนสเตอร์1ตัวที่อยู่บน field ของเรา แล้วก็เอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ได้ครับคิดว่าการ์ดใบนี้มันค่อนข้างสากลนะครับใครที่แบบว่าเห็น keyword ของชื่อคลิปแล้วเนี่ยก็น่าจะต้องเดาได้แน่ๆอยู่แล้วนะว่าจะมีการ์ดใบนี้โผล่ขึ้นมาครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับขวานแตกร้าวครับผมขวานแตกร้าวเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้นะเมื่อเรามีการเปิดใช้งานแล้วเนี่ยเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field 1ตัว และหลังจากนั้นนะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักนะในทุกๆ Standby Phase มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ พลังโจมตีจะค่อยๆลดลงไป turn ละ 500 ครับและถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่ถูกผูกติดไว้กับการ์ดใบนี้ถูกทำลายไปเมื่อไหร่ปุ๊บการ์ดใบนี้ก็ถูกทำลายไปด้วย คือก็แอบเป็นคล้ายๆการ์ดกับดักสวมใส่นั่นแหละครับก็คือเปิดปุ๊บเลือกมอนสเตอร์1ตัวปั๊บนะครับแน่นอนว่าด้วยเอฟเฟกต์ประมาณนี้เราควรจะเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นขวานอะไรบ้างนะครับผมมีทั้งขวานที่ออกทรงดีนะครับแล้วก็มาพลิกเป็นขวานที่แบบทรงไม่ดีเท่าไหร่นะครับขวานแตกร้าวในการ์ดใบสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมมีใครคาดเดาว่ามีขวานอะไรแน่ๆที่โผล่มาในคลิปนี้ หรือมีขวานอื่นๆไหมที่ผมอาจจะตกหล่นไปนะครับเอาที่ท่านผู้ชมนึกออกว่าเป็นขวานที่ใช้ได้ทั่วไปนะไม่ได้มีการพูดถึงอยู่ในซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเท่าที่จำได้เนี่ยเคยทำดาบอะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยขวานอะไรบ้าง ไม่แน่ใจว่าหอกหรือพวกธนูอะไรพวกนี้เคยทำหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูก่อนครับใครอยากดูอาวุธอะไรบ้างอะไรพวกนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูก็ได้นะเผื่อผมจะเร่งทำอาวุธนั้นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับผมแต่ว่าเอาในคลิปนี้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมฟังแล้วชอบขวานใบไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์บอกหมูเก่งกันสักหน่อยกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ